สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาทดสอบเจ้า ซี พี ยู ตัว M วัน นะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ ในคลิปนี้ไปดูกันเลย โดยเริ่มต้นจากโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะครับ ซี พี ยู นะครับ Multi Core จะอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบหก แต้มนะครับผม ซึ่งเทียบเท่าได้ประมาณ ไอ เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะครับ ซี พี ยู Single Core จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด แต้มนะครับ ถ้าเป็นแบบ Single Core ก็เทียบเท่าระดับ ไอ เจ็ด หนึ่งหนึ่งหกห้า จี เจ็ด Notebook นะครับ เรามาทดสอบกับโปรแกรม iMovie นะครับ เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอพื้นฐานใน Mac เลยนะครับ ใช้งานได้ลื่นไหลตัดต่อวิดีโอได้อย่างไม่มีสะดุดเลยนะครับ ต่อไปเราไปดูโปรแกรม Blender นะครับผมที่เป็นโปรแกรมสำหรับการออกแบบ ทรี ดี สามมิตินะครับผมเดี๋ยวลองไป Render เจ้าตัว ซุปเปอร์คาร์คันนี้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะเห็นได้ว่าสามารถที่จะ render โปรเจกต์ไฟล์ภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ไม่ค่อยจะมี noise เลยครับ น้อยน้อยมากนะครับ ก็ถือว่าประทับใจ ส่วนต่อไปนะครับก็เป็นโปรแกรม Unity นะครับ โปรแกรมสร้างเกมที่ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยนะพวกสาย dev นะฮะ ทำงานโปรเจกต์ได้เลยนะครับผมสร้างเกมอินดี้ต่างๆได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ จะสังเกตดูว่า frame rate นี้ก็ให้มาเยอะนะครับ ไหลลื่นเลยทีเดียวนะฮะ ใช้ได้เลย ต่อไปจะไปทดสอบเกมกันนะครับ เกมแรกก็คือ Counter Strike นะครับ ผมจะเห็นว่า frame rate นั้นอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ อันนี้อาจจะปรับ low นะครับ ปรับต่ำนะครับ แต่ก็ถือว่าเล่นได้ลื่นมากเลยทีเดียวนะครับ เป็นเครื่องที่ไม่มีพัดลมนะครับ แล้วก็เล่นได้ลื่นมากเลยนะครับ นี่ก็โอเคนะครับ เล่นนานๆก็ไม่กระตุกเลยนะฮะ เกมต่อไปเป็นเกม Tomb Raider นะครับ ผมปรับตั้งค่า Setting Graphic เป็นระดับ High นะครับ เราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ภาพนี้ก็สวยงามนะครับผมโอ้โห ภาพนี้ระดับถ้าเป็นการ์ดจอโน้ตบุ๊กสมัยก่อนนะครับ ก็จะเป็น จี ที เอ็กซ์ แปดหกศูนย์ เอ็ม นะครับ แปดเก้าศูนย์ ได้เลยนะเนี่ยนะ เออ ภาพสวยมากไหลลื่นมากเลยนะครับผม เกมต่อไปก็เป็นเกม Diablo สาม นะครับ กราฟิกนี้ปรับระดับ Low นะครับ ไม่กระตุกเลยนะครับผม นี่คือบวกกันแบบเมามันกันเลยนะ เล่นได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับเกมนี้นะ เกมสุดท้ายนะครับเป็นเกม The Sims นะครับ ปรับกราฟิกที่ระดับ medium นะครับ ก็เล่นได้สบายเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว M วัน นี้ไม่มีสะดุดเลย และนอกจากนี้นะครับ touchpad ที่มีขนาดใหญ่นะครับทำให้การใช้งาน multitask เนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นและก็ง่ายดายเลยทีเดียว รีวิวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ